ค่ะวันนั้นหลังจากที่หลายๆคนสนใจในการนำ วิธีตัดผมด้วยตัวเองของอุ๋ยนะคะไปใช้นะคะแล้วก็มีน้องทดลองตัดไปแล้วคนหนึ่งนะคะแล้วเขาก็รอดด้วยนะคะ ครั้งที่แล้วอุ๋ยตัดไปรู้สึกว่ามันยังยาวอยู่นะคะวันนี้ก็เลยจะมาตัดเพิ่มนะคะ นี่เลย วันนี้ จะให้ดูกันแบบเต็มๆนะคะ ว่าเริ่มตั้งแต่แรกยังไงนะคะ นี่ เห็นไหมคะเรียบร้อย ครั้งที่แล้วตัดไปร่วม3 นิ้วนะคะแต่ว่ารู้สึกว่ามันยังยาวอยู่เลยอะ วันนี้ก็เลยมาตัดเพิ่ม นะคะก็ดูว่า มันตรงไหมนะคะ แล้วเราก็ ตัดไล่ layer อีกครั้งหนึ่งนะคะ ผมหนามากๆนี่นะคะ ตัดแนวตรงนะคะ เพื่อให้ผมไม่แบบว่าตรงทื่อจนเกินไป นี่นะคะ แน่นอน โอเค แล้วเดี๋ยวเรามาตัดไล่ข้างหน้านะคะ อุ๋ยจะตัดแบบไล่นะ ก็เดี๋ยวอุ๋ยจะตัดข้างหน้าให้สั้นกว่าข้างหลังนะคะเฉพาะแค่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะให้เป็นสามเหลี่ยมมานะ โอเค แล้วเราก็ ทำสามเหลี่ยมนี้นะคะ นี่ค่ะเลยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ขอพยายาม โอเคไปนะ ก็นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวจะเป่าผมให้แห้งว่ามันจะออกมาประมาณไหนนะนี่นะคะผมที่ได้ เป็นนี้แค่ด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็สวยด้วยตัวเองแล้วนะจ๊ะ นี่ค่ะ โอเค ง่ายไหมคะ ลองไปทำกันดูนะคะ ได้ เดี๋ยววันหลังมีอะไรดีๆ จะมาบอกอีกนะคะ